OHO ลูกทุ่ง ซอกแซกลูกทุ่ง
ครับอย่างที่บอกไว้ครับช่วงเวลาของซอกแซกลูกทุ่งวันนี้นะฮะมาในชุดที่ค่อนข้างจะแปลกตาไปหน่อยหนึ่งนะครับหล่อเหลาเอาราชบุรีเลยทีเดียวนะฮะ เอาการกันแล้วกันนะ <laughs> นะครับวันนี้เพราะว่าผมมีโอกาสได้มารับรางวัลด้วยรางวัลที่ว่าคือรางวัลที่เกี่ยวข้องนะฮะกับบุคคลองค์กรผู้ผลิตผลงานดีเด่น ยอดเยี่ยมแห่งปีนะฮะโดยสมาคมสถาบันคุ้มครองสิทธิประโยชน์ผู้บริโภค และรายการ OHO ลูกทุ่งของเราได้รับรางวัลนี้ด้วยนะฮะในฐานะของผู้ผลิตรายการดีเด่นนะครับและก็เป็นที่ยอมรับของประชาชนนะฮะโดยสมาคมสถาบันคุ้มครองสิทธิประโยชน์ผู้บริโภคนั่นเองนะฮะต้องขอบพระคุณทางสมาคมด้วยรวมถึงคณะกรรมการทุกท่าน วันนี้มีคนในวงการบันเทิง วงการลูกทุ่ง และก็หลากหลายวงการมารับรางวัลกันมากมายนะครับก็จะเก็บข่าวซอกแซกลูกทุ่งวันนี้ไปฝากกันในการ OHO ลูกทุ่งและแน่นอนรับรางวัลกับเขาด้วยครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูเลยฮะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งความภาคภูมิใจของคนลูกทุ่งเราด้วย
โอ้แน่นอนเลยภูมิใจมากๆถือว่าเป็นรางวัลแห่งชีวิตเลยก็ว่าได้ทุกๆรางวัลนะคะจอมขวัญมีความภาคภูมิใจถือว่าทุกท่านให้ความเมตตาแล้วก็บางครั้งผู้หลักผู้ใหญ่หรือหลายๆคนได้เห็นก็เราก็รู้สึกชื่นใจแม้จะเป็นเพียงส่วนเล็กๆนะคะ
ครับ ครับพูดถึงรางวัลวันนี้หน่อยเป็นความภาคภูมิใจอีกรางวัลหนึ่งของชีวิต
ผม ไม่เคยมีความรู้สึกว่ามันคืออะไร แต่ว่าผมคิดว่ามันร่วมกิจกรรม
ครับ
เพราะว่าคนเราทำอะไรไปเนี่ย มันถ้ามานั่งคาดหวังเนี่ยผมว่าไม่มีความสุขหรอก ถ้าเกิดเขาไม่ให้เราก็ไม่มีความสุข
ใช่
แต่โดยถามจริงผมไม่ตื่นเต้นอะไรกับตรงเนี้ย แต่ว่าพอมานึกถึงรางวัลตรงนี้แล้ว
นะ
พอมาเห็นที่มาของรางวัลโอ้โหมันเป็นนั่นนะ
ครับความภูมิใจ
ไอ้ที่อยากให้คนอื่นเขาได้มั่งเนี่ยบางทีก็เสียดายก็อยากเก็บเอาไว้เป็น
แต่ เอาไว้ <laughs>
มันเป็นมิ่งขวัญนะทุกอย่างอะ
ครับ เป็นกำลังใจด้วย
กับรางวัลที่ใหญ่ขนาดนี้เป็นมิ่งขวัญอ่ะฮะ
ครับ นะฮะนี่คืออีกหนึ่งบุคคลที่ได้รางวัลในวันนี้ด้วยนะครับพี่ชื่นชมชื่นขอบคุณนะครับครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับอยู่กับคุณพิมพ์กุลครับใครวะ
ใครอะใคร
<laughs> ยายแหวว
ยายแหววเองค่ะ
นี่ยายแหววตีสิบนะครับ
เดี๋ยวนะคะสวัสดีค่ะ
นะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ได้รางวัลกับเขาด้วย
ใช่
ทำความดีด้วยเหรอครับ
บริโภคยอดเยี่ยมค่ะ
<laughs> ไม่ใช่ผู้ผลิต
กินเก่งอะไรนะ
เขาบอกว่าเป็นคนที่สร้างสรรค์ผลงานเพลงผลงานดีเด่น
อา สร้างสรรค์ผลงานดีเด่นค่ะไม่ได้เลียนแบบไม่เหมือนชาวบ้านเขาค่ะ
เลียนแบบเขาดีเด่น
อา
<laughs> นะเป็นไงความรู้สึกวันนี้
ดีใจค่ะเป็นรางวัลอันทรงเกียรติมากๆเลยไม่เคยไม่เคยไม่เคยอะไม่เคยได้อะ
จริงเหรอ ไม่เคยได้รางวัลเลยเหรอ
ไม่เคย
เอ้าคุณไปอยู่ไหนมา
ก็นั่นน่ะสิ
<laughs> เพิ่งได้รางวัลแรก
เนี่ยเพิ่งมีคนเห็นคุณค่าของยาย
และนี่คือเพชรสารัตน์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เอครับ สวัสดีครับ
ได้รางวัลกับเขาด้วยวันนี้
<laughs>
เป็นไงรู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจมากพี่เพราะว่า ผมว่ามันเป็นการเป็นเซอร์ไพรส์มากกว่า เพราะว่าอย่างรางวัลอื่นๆเนี่ยเราจะทราบมาก่อนอยู่แล้วว่ามันจะมีการประกวดตรงนี้ตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตรงเนี้ยก็คือ พอมาทราบก็คือทราบใกล้ๆวันแล้วนะครับว่าเฮ้ยเราได้รางวัลนี้แต่ก็ทราบมาก่อนแล้วว่าโอเคมีรางวัลนี้เกิดขึ้น
ครับ
มาหลายปีแล้วนะครับแต่ก็ไม่คิดว่าเราจะได้รับรางวัลนี้ด้วยถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์ที่สุดในชีวิตอะการรับรางวัลมาใช่พี่
นะฮะ อยู่กับเจ้าแม่งานโชว์ครับเจ๊ไฮอาภาพรนครสวรรค์สวัสดีครับโอ้โชว์เลยโชว์อ๋อมุมนี้สวยกว่าเหรอ
ทำไมงานโชว์ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมุมนี้สวยกว่า
อาภาพรนครสวรรค์ครับวันนี้ได้รางวัลกับเขาด้วย
ค่ะ ได้ด้วยได้ไง
วันนี้ความรู้สึกภาคภูมิใจขนาดไหนกับรางวัล
ก็ภูมิใจนะคะที่ได้มีโอกาสได้มาเป็นบุคคลดีเด่นกับเขาด้วยนะคะก็
ข้างหลังเป็นนางงามนะครับตอนนี้
เป็นนางงามแต่ละคนมาโอ้โหเราไม่อยากไปยืนด้วยเลยเหมือนเราไม่มีขา
อยู่กับฝนธนสุนทรครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ อีกหนึ่งศิลปินลูกทุ่งของเรานะครับวันนี้ได้รางวัลด้วยนะฮะ
ค่ะ
รู้สึกยังไงฮะ <laughs>
ก็ดีใจค่ะ ดีใจที่ผลงานของเราเป็นที่ชื่นชอบจนได้รับรางวัลว่า ได้รับรางวัลผลิตผลงานที่เป็นที่ชื่นชอบของประชาชน
ฮะ
ก็รู้สึกหายเหนื่อยกับการทำงานค่ะ
ครับ
แล้วก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจกับอาชีพการเป็นนักร้องของตัวเองมากเลยเพราะว่าทำให้
ครับ
คือหลาย ๆ คนมีความสุขกับผลงานของเรา
ครับวันนี้อยู่กับคุณพิเชษฐ์เอี่ยมชาวนา <laughs> สวัสดีครับ
ครับพี่เชษฐ์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ย บอกชื่อนี้งงอ่ะ
เออ
ยงเฉินยิ้ม
ครับ
นะวันนี้รับรางวัลกับเขาด้วย
รับเนี่ยเขาให้มารับก็เขาเนี่ย
บุคคลดีเด่น
เหรอ
ที่สร้างผลงานเป็นที่ยอมรับของประชาชน
โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากที่
ครับ
ให้เรามารับเนาะดีใจแล้วเราก็ว่าสิ่งที่เราทำเขาก็ยังเห็นเนาะอะไรเงี้ย
ครับ
แต่เราก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำเอารางวัลอะไรแต่ว่ารางวัลได้มามันเป็นกำลังใจที่จะให้เรา สร้างเราทำต่อไปเนาะ
OHO ลูกทุ่ง